สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่กับเจริญสุขโฮมพลัสนะคะ ตอนนี้อยู่กับบรรยากาศของการจัดงานเจริญสุขฉลองครบรอบ 10 ปี
ใช่แล้วค่ะ
1-9 กุมภาพันธ์นี้นะคะ วันนี้อยู่กับน้องเพชรกวินธิดานะคะ
ค่ะอยู่กับหยกหยกนิชานะคะ
ใช่แล้วคราวนี้เราสองคนนะคะ จะพาทุกคนเนี่ย
ค่ะพี่เพชร
ไปสัมภาษณ์นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่เขามานะคะตั้งร้านขายสินค้ากันอยู่ที่งานของเราค่ะโยก
อืม
ว่าเขาเนี่ยปกติขายที่ไหนนะคะ
ค่ะ
มีหน้าร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขายที่งานเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
เราจะไปเจาะทีละร้านเลยนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างไปโยก
ค่ะ ไปกันเลยไป
เริ่มต้นเนี่ยผลไม้ตรงนี้เลย
อ่ะร้านผลไม้ก่อนเลยเนาะพี่เพชร
ไอศครีมน้องแคทกะทิสดหอมหวานมันอร่อย แล้วก็ฝรั่งสดใด
อุ้ย
ๆ นะฮะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะเจริญสุขขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ขายปกติขายที่ไหนเอ่ยคุณแม่คะ
ที่นี่แหละค่ะ
ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่
ปกติก็ขายที่นี่อยู่แล้วเนาะวันนี้ก็
จ้า
วันนี้ก็เลยออกขายเพิ่มขายต่อกันไปเลยนะคะ เป็นไงคะช่วงอ่าเทศกาลของเราเนี่ยคะลูกค้าแบบหนาแน่นมากไหมคะ
หนาแน่นช่วงโควิด
โอ้ อ๋ออ๋อแล้วลูกค้าก็แห่มาซื้อของเราเลยเนาะอ๋อแม่ขายอะไรบ้างคะเนี่ยแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม้สดไอศกรีมกะทิสด
เอาผลไม้ อ๋ออะไรอะไรขายดีสุดคะคุณแม่
เอาหน้าพอๆกัน
พอๆกันเลยพอๆกันเลยนะคะ อ่า คุณแม่นะคะ คุณแม่ คุณแม่ร้านอะไรคะ ช่วยแนะนำให้กับอ่าลูกเพจของชาวเจริญสุขเราหน่อยได้ไหมคะ
ไอศกรีมน้องแคท
ไอศกรีมน้อง
น้องแคท
น้องแคทอ่าฝากด้วยนะคะสำหรับไอศกรีมน้องแคทนะคะ คุณแม่ขายตรงนี้เป็นประจำนะคะ ยังไงพี่ๆท่านไหนนะสนใจแวะมาดูได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
สวัสดีค่ะ เจริญสุขขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยขายอ่าปกติขายที่ไหนคะคุณแม่
ปกติขายที่บ้าน
พี่มาอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อขาย ขายที่บ้านอยู่ไหนครับ
ขายอยู่ตำบลไทยอันนี้คน
อ๋อ
นิคมเขตเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมคะ
โอ้คุณแม่มาขายถึงนี่เลย
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วคุณคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะช่วงที่มาขายในอ่างานฉลองครบรอบ10ปีของเรา
ก็ดีค่ะ
นี่
อ๋อดีเลยใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ดีเลย
มีก๋วยเตี๋ยวไก่กับก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
อาคุณคุณแม่แนะนำได้เลยนะคะว่ามีอะไรแบบให้ชาวอ่าชาวช่องของเรานะคะได้รู้จักเนาะอาคุณ
อืม
มี
แม่คะ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสกับหมูน้ำตกค่ะ
อา อ๋อขายยังไงคะคุณแม่คะราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สี่สิบ
น้องเขต
โอ้40บบาทเองนะคะใครที่สนใจก็แวะมาร้านคุณแม่ได้นะคะ เราขายที่นี่จนถึงวันที่ 9เนาะ
วันที่เก้าค่ะ
อาวันที่9นะคะแวะมาได้นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของคุณแม่ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ เจอกันได้นะคะ เออน่าทานมากเลยนะคะ คุณแม่
นี่กำลังก่อไฟอยู่เลยนะคะ
คุณแม่กำลังก่อไฟเลยควันโขมงเลยคุณแม่
หมูปิ้งกับคุณแหนมนะคะวันย้อยควันขโมงเลย
โอ้โหเห็นภาพเลยนะคะ คุณแม่คะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ขายอะไรบ้าง
ค่ะ
เป็นไงคุณแม่ขายขายอะไรบ้างยังไงบ้างคะ
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้าแหนม
โอ
อืม
ย่างแล้วก็ลูกชิ้นค่ะ
้ข้าวเหนียวหมูปิ้งแหนมย่าง โอ้
นี่นี่
โอ้โหน่า
ไม้ใหญ่มาก
ไม้
กินมากไม้ใหญ่มากคุณแม่
จ้า ค่ะ
ขายยังไงคะคุณแม่
เป็นไง
ไม้ละสิบสามบาท
โอ้ยสิบ
อืม
ค่ะ
สามบาทเอง
เอาหมูสิบบาท
อ๋อหมูสิบบาทโอ้ไม้ใหญ่มากนะคะทุกคน
ข้าวเหนียวก็มีนะคะนี่
หมูสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาท
ควันแรงนิดนึง โอ้ข้าวเหนียวห้าบาทใช่ไหมคะคุณแม่ปกติคุณแม่ขายที่ไหนคะเนี่ย
จ้า ปกติขายอยู่หน้าโรงเรียนโคกหลวงพ่อ
หน้าโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนโคกหลวงพ่ออ่ะแล้วอุ๊ยลูกค้ามาเลยคุณแม่คะ
อืม
ลูกค้ามาเลยกำลังจะสอบถามว่าปกติลูกค้าเยอะไหมคะในช่วงที่เรามางานฉลองครบรอบ
เออเยอะมากจ้ะ
10ปี โอ้เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
จ้ะค่ะ ขายดีมาก
อ๋อน่ะกำลังมาเลยนะคะ เห็นลูกค้าเดินมาเลยนะคะ เออ เตรียมขายเลยใช่ไหมคะคุณแม่ อันนี้ก็ด้วยไหมคะคุณแม่อ๋อขายยังไงคะคุณแม่
จ้ะ ไม้ละสิบบาท ไม้ละห้าบาทจ้ะ
อ๋อถูกมาก โอ้คุณแม่ โอ้ใครสนใจนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ
จ้า
โอ้คุณแม่ชื่อร้านอะไรคะ
เออร้าน
ร้านลูกชิ้นคุณแม่คนสวย
นี่ไงลูกชิ้นทอด
จ้า
ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นหมูปิ้งนมสด
อ่า น่าทานหมดเลยนะคะ
ปกติขายอยู่หน้าโรงเรียนโคกหลวงพ่อเนาะโอเค
ใช่ค่ะ อ่าสำหรับใครนะคะที่มา นี่ลูกค้ามากันแล้วนะคะลูกค้ามา
ลูกค้ามาแล้วเชิญได้เลยนะคะ
เชิญซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้า มาแล้วนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าคุณแม่ลูกค้าหนาแน่นมากนะคะ พูดปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลยนะคะขายดีขายดีนะคะ
เจเจริญสุขเลยจ้าที่มาที่จ้าจะมาขาย
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะคุณแม่ค่ะ
อยู่เป็นนะคะเนี่ย
ขอให้ขายดีขายดีนะ
อ่ะถัดมาค่ะโยก
อ่านะคะร้านน้ำใช่ไหมคะอุ๊ยคุณพี่คนสวย
เป็นร้านน้
ขายอะไรไงหนูอุ๊ยบังหนูหรือเปล่าบังหนูหรือเปล่าหนูยืนตรงไหนดีอ่ะขออนุญาตเข้ามาข้างในนะคะขออนุญาตบุกร้านนะคะคุณมี่ปกติขายที่ไหนเอ่ยอ๋อทำอยู่คาเฟ่อ๋อรับจ็อบมาลงที่นี่ด้วยนะคะปกติคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
เป็นพนักงาน
อ๋อ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาลงที่นี่เนาะอาแล้วเป็นไงบ้างคะที่มาแบบเจริญสุขของเราแบบช่วงเทศกาลแบบนี้ขายดีไหมคะคุณพี่โอ้ลูกค้าเยอะเลยอ๋อลูกค้าประจำก็ตามมาซื้อตามมาอะไรโอ
ำหึ ไม่ปรับแสงเหรอ เอาแต่เสียงก็ได้แล้วค่อยเก็บพูดเอา
้ขายอะไรยังไงบ้างคะแนะนำชาวช่องหน่อย
ชาไทยชาเขียว
โอ้กาแฟชงโอ้โฮน่ากินมากเลยนะคะราคาเป็นยังไงบ้างคะโอ้โฮ20 เองนะคะ ราคาถูกมากนะคะสำหรับร้านคุณพี่ชื่ออะไรคะที่เราตั้งบูธตรงนี้อะไม่ได้ตั้งชื่อร้านคุณพี่คนสวย ร้านน้ำคุณพี่คนสวยนะคะ มาได้เลยนะคะ แก้ว 20 บาทเองถูกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมแวะมาโอ้ตอนนี้ลูกค้ามากันอย่างหนาแน่นมากเลยนะคะโอ้โฮคุณพี่คนสวยคุณแม่คนสวย
เออ ฝั่งนี้เลย
หยอดรอแล้ว
ขนมครกอยู่อยากหยอดคุณแม่หนูหยอดได้ไหมมาเดี๋ยวขออนุญาตลองนะ
โอ๊ยหยอดหยอดรอแล้วขออนุญาตนะคะวันนี้ให้พี่เพชรนะคะ เป็นนะคะแม่ค้านมครกคนสวยนะหนมหยอด
คิดว่าเป็น
เยอะแล้วเลย
ใช้คำว่าแคร์
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาใกล้นะคะจะได้คะคุณแม่คะ
อันนี้เทได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่ขายมาอ่ะที่ไหนเหรอคะคุณแม่
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
โอ้คุณแม่มาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
แล้วเป็นไงคะขายดีไหมคะมาในงานของเรา
ดีค่ะ
โอ้ดีมากเลยเนาะอ๋อดูพี่เพชรพี่เพชรมืออาชีพมากเลยนะคะเนี่ยจอดบ่อยนะคะเรา
หยอดบ่อย
เก่งมากโอ้โห อันนี้รับเลยไหมคะคุณแม่ รับไม่ช่วยงานเลยเนาะ
ค่ะ
รับเลยนะคะโอ้โห
เอาแม่ต่อดีกว่า
ขอบคุณเนี่ยค่ะ คุณแม่ขายยังไงบ้างคะกล่องเท่าไหร่ยังไง
กล่องละยี่สิบค่ะ
อืม
โอ้กล่องละยี่สิบเอง โอ้โห
นี่ไง
น่ากินมากดูสิค่ะ
ได้ค่ะ
เปิดชมได้นะคะ เปิดให้อ่า
นี่ไงขนมครก
ชาวช่อง ชาวช่องของเราดูได้นะคะขนมครกหน้าตาแบบนี้เลย โอ้โห น่ากินมากๆนะคะ คุณแม่ โอ้โห ขายนี่เลยค่ะ ราคาแค่ 20 บาทนะคะ ตัวนี้ขอโทษค่ะคุณแม่ เกิดการทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาทกันนะคะอ่าขนมครกราคา 20 บาทนะคะ อ่า มาร้านคุณแม่ได้นะคะ ใครที่อ่ามานะคะ งานเจริญสุขของเรานะคะ คุณแม่ยังตั้งอยู่นะคะ ถึงวันที่ 9 นี้นะคะ ยังมากันได้นะคะ เอออ่ะเราไปกันต่อนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอให้ขายดีนะคะ
มา สวัสดีค่ะ ร้านนี้ขายอะไรเอ่ย
ส้มตำค่ะ
ส้มตำเป็นไง
โอ้ยส้มตำ
ขายส้มตำกะมี
ขาย ส้มตำกับมี
อ๋อมีแดงใช่ไหมคะ
ขายดีไหมแม่
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปใกล้คุณแม่นิดนึง
ปีนี้เงียบหน่อยค่ะ
เงียบหน่อยแล้วก็ได้อยู่เนาะ
อ๋อ
โอเค ปกติขายที่ไหนแม่
ปกติขายที่ไหนคะ
ขายอยู่บ้านหนองโพรงค่ะ
อ๋อ
หนูน้องโบ
คุณแม่ คุณแม่ก็ทำเป็นใส่กล่องน่ารักแบบนี้เลยกล่องเท่าไหร่คะคุณแม่
ค่ะ สิบบาทค่ะ
สิบมา
สิบบาทเองถูกมากๆนะคะ ทุกคน กล่องน่ารักมากกล่องละสิบบาทโอ้โหถูกมากนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนคุณแม่นะคะ
สิบบาทสิบบาทสิบบาทนะทุกอย่างสิบบาท
ค่ะ
อ่า
งั้นทุกอย่างสิบบาท
ทุกอย่างสิบบาท โอ้คุณแม่ขายถูกมาก ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ ตอนนี้ลูกค้ามากันแล้วค่ะอ่าฮะเราไปกันต่อนะคะคุณแม่
ค่ะ มา ถัดมานะคะ ร้านหมาล่า
หม่าล่า
หมาล่าหมาจ้า
หม่าล่ายังไงคะหม่าล่าอุ้ยอันนี้มีหลายอย่างเลย
หมาล่า
อันนี้รวมกันไหมคะเนี่ย
หมาล่า
อ๋อไม่ไม่ไม่นะครับ
อืม
แค่หมาล่าอย่างเดียว
ไม่ไม่ถูกกันนะคะอยู่แค่นี้เนาะอ่ะหม่าล่าอุ้ยนี่เลยตามป้ายเลยเนาะอันนี้
หมาล่า
ครับผมห้าบาท
ไม้ละห้าบาทโอ้โหชิ้นใหญ่มาก ส่วนอันนี้ไม้ละสิบบาทนะคะอ่ะขายยังไงอะไรยังไงคะคุณพี่
ก็ไม้ละห้าบาทครับ ซื้อครบหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวจะเข้าไปยังไงดี
แถมฟรีหนึ่งไม้
ซื้อครบหนึ่งร้อยซื้อครบหนึ่งร้อยแถมฟรีหนึ่งไม้เท่ากับซื้อสิบไม้ใช่ไหมซื้อ
อ่ะ อ่าซื้อ
ใช่
สิบไม้แถมฟรีหนึ่งไม้ปกติเราขายอยู่ที่ไหนพี่
อ่า
อยู่เฉลิมพระเกียรติครับ
เฉลิมพระเกียรติอืม
อ่าอยู่เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ไปอุดหนุนได้นะคะ
อ่ามาอุดหนุนได้นะคะ แล้ววันนี้ก็มาอุดหนุนได้เช่นกันนะคะอ่า
หมาล่ารสเด็ด
ถึงวันอาทิตย์เลย
ใช่ไหมคะ
ถึงวันโอเค ถึงวันที่เก้าเลยโอเคขอให้ปังๆนะคะ
ขายยาวๆถึงวันที่ 9เลยนะคะโอ้โหปังๆนะคะหมาล่า ใครเป็นสายเผ็ดร้อนนะคะมาร้านหมาล่าคุณพี่คนหล่อนี้ได้เลยนะคะอ่าคุณพี่สุดหล่อนะคะ
อืม อ่ะ
อันนี้นะคะ คุณแม่เจ้าของร้าน คุณแม่เอาคุณแม่เจ้าของร้านทำเค้กอยู่
เค ฟร้านเค ฟ
คุณแม่เหมาเลยเหรอขออนุญาตเข้าไปใกล้ได้ไหมคะคุณแม่อุ้ยคุณแม่กำลังทำสดๆเลยนะคะโอ้โหชาวช่อง
คุณแม่กำลังทำเคฟ
ชาวช่องของเราเห็นแล้วคุณแม่สวยมากนะคะ วันนี้อ่าคุณแม่พร้อมมาก ลูกค้ามาสั่งสดๆเลยเหรอคะอันนี้ไส้อะไรคะคุณแม่
เราต้องนั่งฟังเคฟก่อน
ค่ะไส้ไอ้ข้าวมี
ขาหมูหยองไส้กรอกหวาน
อ๋อเป็นไส้คาวเนาะเป็นเครปไส้คาวโอ้คุณแม่ทำได้ทั้งไส้หวานไส้คาวเลย โอ้น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้ดูกันใกล้ๆนะคุณแม่ทำสดเลยนะคะ อันนี้อะชิ้นเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
25 บาทเองนะคะ ใครที่อยากกินเครปนะคะอร่อยๆค่ะคุณแม่
ไส้ไหนขายดีแม่
บุฟเฟ่ต์เลยเหรอคะคุณแม่
ไส้คาวขายดี
ใช่ไหมเออ
อ๋อไส้คาวขายดี คือใส่กี่ไส้ก็ได้เหรอคะแม่
เห็นไหมเป็นบุฟเฟ่ต์ไส้ไงไม่จำกัดไส้
อุ๊ยใส่กี่ไส้ก็ได้ โอ้ดีค่ะพี่เพชรดีมากราคาแค่
อืม
25 บาทบุฟเฟต์ไส้เลยโอ้โฮมาอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ ถึงวันที่ 9 นี้นะคะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะทำสดๆเลยนะคะขอให้ขายดิบขายดีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คุณแม่ขายเหมือนกันเหรอคะอุ๊ยคุณแม่ก็ขายเหมือนกันนะคะนี่ดูได้เลยนะคะคุณแม่บอกตั้งรอใครซื้อหยิบเลยจ่ายกับคุณแม่ได้เลยอะเราไปกันต่อดีกว่าค่ะค่ะยินดีนะคะ มาถึงคุณพี่นะคะโอ้โฮคุณพี่คนสวย คุณพี่คนสวยกำลังหยอดเลยอุ๊ยน่ากินมากเป็นหม้อไฟเลยเหรอคะคุณพี่ขออนุญาตเข้าไปสัมภาษณ์ใกล้ๆนะคะคุณพี่คนสวยอุ๊ยหม้อไฟน่าทานมากโอ้โฮจุ้มจิ๋มจิ้มจุ่มแบบนี้เลยโอ้โฮอำขายไม้ยังไงคะเท่าไร
น่ากินมากเลย น่ากินมาก
ไม้ละสิบบาทค่ะ
คะ ไม้ละ10บาทเองโอ้โฮอยากจะบอกว่างานฉลองครบรอบ10ปีของเราทุกร้านขายถูกมาก10บาท20บาทเท่านั้นเองโอ้โฮคุณพี่ขายดีไหมคะช่วงนี้
ขายดีค่ะ
โอ้ขายดีเลยใช่ไหมคะปกติขายที่ไหนคะเนี่ย
ขายที่ตลาดสีชุมชน
อ๋อ ตลาดศรีชุมชน
อ๋อ
อ๋อ มีทั้งแบบลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึกเลย โอ๊ยมีนี่ด้วยหอย
เอ็นเนื้อ
หอยเท่าไรคะคุณพี่ขา
หกสิบบาทค่ะ
60 บาทเองนะคะ ดูถุงใหญ่มากนะคะ โอ้โฮ ใครผ่านไปผ่านมาเจริญสุขของเรานะคะ แวะมาร้านคุณพี่คนสวย มีชื่อร้านไหมคะ ชื่อร้านมีไหมเอ่ย เจ้านางนะคะสำหรับร้านเจ้านางนะคะอามีทั้งลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ แล้วก็หอยแมลงภู่แบบนี้ น่ากินมากเลยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะเราไปกันต่อโอ้โฮอันนี้เห็นกันจะๆเลยนะคะ เห็นกันจะๆเลย ขออนุญาตแพนกล้องนะคะ ขออนุญาตแพนกล้องโอ้โฮขายดีมาก
อุ๊ย
ขายดีมาก คุณพี่คนสวยขายอะไรคะ
ขายข้าวราดแกงมีกะทิขนมจีนค่ะ
ขายโอ้โฮอันนี้แอบดูได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ดูอะไรวันนี้ทำอะไรมั่งอันนี้คือ
กล้องเห็นไหม
เป็น
อะไร
คะ
น้ำยาขนมจีนค่ะ
โอ้น้ำยาขนมจีนน่าทานมาก
สิบบาทจะเอื้อย
นี่
โอ้โฮอันนี้ล่ะคะน้ำยาขนมจีนเหมือนกัน
อันนี้อันนี้ข้าวราดแกงค่ะ
อ๋อข้าวราดแกงโอ้
อันนี้มีกะทิ
ขายยังไงคะเนี่ยคุณแม่
นี่พี่
แบบชุดละสี่สิบค่ะ
อุ๊ยชุดละ40เองถูกมากนะคะปกติขายที่ไหนคะเนี่ย
ขายที่นี่ค่ะขายข้าวราดแกง
อ๋อขายที่นี่อยู่แล้วโอ้โฮบอกได้เลยว่าอันนี้คือแม่ค้าประจำของเจริญสุขของเรานะคะขายอยู่แล้วเป็นประจำเนาะโอ้ขายดิบขายดีอย่างงี้เลย
ค่ะ ก็ปกติ
อ๋อคุณแม่บอกว่าขายดีเป็นปกติอยู่แล้วไม่ได้ยากอะไรนะคะเออโอ้โฮน่ากินมากเลยอันนี้อันนี้ด้วยไหมคะเนี่ย
อันนี้คนละร้านค่ะ
คนละ แต่ว่าเราอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันเนาะคนเราจะอยู่ด้วยกันโอ้โฮดูตักกันสดๆเลยโอ้โฮเยอะมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะพลาดไม่ได้ค่ะร้านนี้
เชิญค่ะ
มีชื่อร้านไหมคะคุณแม่คะชื่อคุณร้านข้าวแกงคุณแม่สุดสวยนะคะ เดินมาแล้วบอกเลยอยากกินข้าวแกงคุณแม่สุดสวยมาร้านนี้เลยอา โอ้ลูกค้าเยอะมากต่อคิวต่อแถวกันเยอะมากค่ะ
แอบมารอแล้วเพราะว่าหอมปลาร้าตัวนี้
โอ้ยหอมปลาร้าพี่เพชรบอกว่าอยากกินแล้ว
ละหอม ร้านนี้แบบหอมปลาร้ามากเลยนะฮะ
เออ พี่เพชรบอกถูกใจร้านคุณแม่คุณพี่คนนี้ขออนุญาตนะคะ
เออ
เดินเข้าไปใกล้
ดูสิดูปลาร้าเขาสิ
โอ้ยสดๆเลยตักกันสดๆเลยขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะคุณพี่คนสวย
หอมมาก
ขายอะไรคะเนี่ยอ่าหนูก็ไม่น่าถามเห็นอยู่ <laughs> เห็นอยู่ว่าตำส้มอ่าคุณแม่คุณแม่ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็เรื่อยๆค่ะ
อ๋อสบายดีใช่ไหมคะสุขภาพจิตสุขภาพกายอ๋อไม่ใช่ อ๋อขายดีเรื่อยๆเลย โอ้น่าทานมากเลยนะคะอันนี้คุณลูกค้าใช่ไหมคะนั่งรอเลย เคยมาชิมหรือยังคะคุณแม่
จ้าจ้า
เป็นไงบ้างคะคุณแม่
แซ
อร่อยคุณพี่อร่อยถูกปากเลย
บ
ลูกค้าขอมาซ้ำโอ้ โอ้เป็นราคายังไงอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีตั้งแต่สี่สิบค่ะ แล้วก็ห้าสิบ
อ๋อสี่สิบห้าสิบเองถูกมากๆนะคะ โอ้โฮแล้วปกติขายที่ไหนคะเนี่ย
ปกติไม่ได้ขายค่ะ มาขายแต่ที่โรงงาน
โอ้โฮมามาขายสดๆกันเลย มาขายสดๆที่งานเลยโอ้โฮมาขายสดๆนะคะ แต่ก็ถูกปากคุณแม่นะคะนั่งรอกันเลยนะคะ ยังไงก็ใครอยากรับประทานส้มตำเนาะใช่ไหมคะพี่เพชรก็ฝากด้วยนะคะสำหรับร้านคุณพี่คนสวยตำสด <laughs> เชิญได้นะคะที่เจริญสุขของเรานะคะ ค่ะ
ไปต่อไปต่อเหลือร้านด้านหน้าอีกประมาณสี่ร้าน
อะเราไปกันต่อเนาะ เออพี่เพชรเป็นยังไงบ้างมาดูบรรยากาศไหมคะ
เขาบอกว่าคือคักมากๆเลยนะคะโยกเพราะว่าลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับเนาะก็คือมางานของเราเนี่ยก็คือไม่ต้องออกไปกินที่อื่นก็คือจบ่ที่นี่นะคะ
โอ้โฮ ใช ค่ะ
เรารับจบแน่นอนว่าแล้วปีนี้นะคะ
อืม
ร้านค้าที่มาออกร้านกับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
32 ร้านค้า
โอ้ โฮ
ตำนานมาก
เยอะม
สร้างตำนานให้เจริญสุขมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้โหเนาะพี่เพชรอืม
ใช่แล้วก็แต่ละร้านก็คือขายดีนะคะ บางท่านก็มีหน้าร้านบางท่านก็ตั้งใจที่จะมาขายที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างหนาแน่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็นะคะพาชมบรรยากาศนะคะพอปากผมคอเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่กำลังรอจับปูในช่วงบ่ายๆด้วยนะ
เออ
เพราะฉันแอบไปเห็นดูสิเขาทานข้าวทานอะไรกันนะคะในคลิปนี้นะคะ
ดูนั่งรอกันแล้ว นั่งรอกันแล้ว
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ